เงิน งาน รัก ภาพลักษณ์สไตล์แบบคุณเป็นอย่างไรมาดูกัน
Horajarnchannel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชยฌ๙มงคลโหราศาสตร์อินโดจีน
ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของวาสนาตัวตนของคุณนั้นนะครับ ช่วงนี้จะบอกว่าดีหรือไม่ดีก็ว่าได้ทั้งสองอย่างนะครับ มันดีเฉพาะในเรื่องที่ว่าคุณทำคนเดียว จะค่อนข้างดีปัญหาจะน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าทำแบบมีหุ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะหรือมีศัตรูอุปสรรคที่ไม่ปิดบังเนี่ยมาสร้างปัญหาให้คุณ เรียกได้ว่าคุณจะโดดเด่นมากๆเรื่องงานเนี่ยส่วนเรื่องของความรักเนี่ยของคุณเนี่ยมักจะเหนื่อยกว่าปกติอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าดีอย่างหนึ่งไม่ดีอย่างหนึ่งนั่นเอง ในเรื่องของอารมณ์และจิตใจนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือหากคุณรู้ว่าอารมณ์ของคุณนิ่งเมื่อไหร่เนี่ยและมั่นคงเมื่อไหร่เนี่ยความรักหรือเรื่องของหัวใจดีๆเนี่ยก็จะถือว่าโอเคทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากอารมณ์ของคุณยังไม่นิ่ง คุณรู้สึกว่ายังไม่ค่อยจะมีความคุ้มค่ากับการคบค้าสมาคมกับใครแล้วแต่เนี่ย ก็ควรจะลำบากเหลือเกินนะครับในเรื่องของเหล่านี้ หรือส่วนหนึ่งเนี่ยสาเหตุหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะให้ความสนอกสนใจหรือทุ่มเทเป็นพิเศษในเรื่องของงานในเรื่องของการสร้างสภาวะแวดล้อมที่ดีสำหรับการทำงานของคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่มักจะเป็นปัญหาของความรักของคุณในช่วงเวลานี้ก็คือ ในบางครั้งเนี่ยคุณใส่ใจในรายละเอียดของความรัก หรือการ take care ดูแลให้กับคนรักของคุณเนี่ย มันยังน้อยเกินไปสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมัวเอาเวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปมุ่งมั่นกับการทำงานไปมุ่งมั่นกับการทำให้งานที่คุณต้องการประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดหรือมีความเจริญก้าวหน้าอย่างที่คุณต้องการนั่นเองครับจนลืมแบ่งเวลาให้กับคนรักของคุณหรือมีเวลาให้กับพวกเขาเหล่านั้นน้อยจนเกินไปจนพวกเขาเหล่านั้นอาจจะน้อยใจในความ ที่ถูกปฏิบัติแบบไม่เป็นมิตรหรือไม่จริงใจเท่าที่ควรนั่นเองนะครับรวมถึงบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเป็นประเภทแบบพูดคมจนเกินไปหรือฉะฉานจนเกินเหตุหรือวิพากษ์วิจารณ์แรงจนเกินไปเนี่ยจนทำให้คนรักของคุณหรือคนรอบข้างของคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่โอเคเลยก็เป็นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วระวังคำพูดที่มันคมกริบจนเกินไปนั่นเองนะครับเบาๆไว้หน่อย นอกจากนี้นะครับในจุดเรื่องของความดื้อรั้น หรือการขาดความคิดคำนึงเนี่ย ต่ออีกฝ่ายเนี่ยหรือเอาใจยากจนเกินเหตุเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยลบทำให้ความรักของคุณเนี่ยแย่ลงกว่าที่คิดก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหากจะให้ความรักของพวกคุณดีมากขึ้นเนี่ยก็ควรจะนะครับขจัดความหงุดหงิดหรือความเครียดสะสมนะครับที่อันเกิดจากความคาดหวังในความรักที่มันสูงส่งจนเกินไปนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าลดระดับมาสักหน่อยก็จะเป็นการดี หรือไอ้ประเภทแบบช่างคิดเยอะวิตกกังวลจนเกินเหตุเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักของคุณและคุณอาจจะต้องการแบบว่าอยากพิสูจน์คุณค่าของตัวคุณเองเนี่ยว่าคุณดีพอหรือเปล่ากับรักครั้งนี้เนี่ยไอ้ประเภทแบบเนี้ยความวิตกกังวลจนเกินไปเนี่ยเลิกหรือว่าเบาสักหน่อยก็จะเป็นการดีมากขึ้นนั่นเอง และความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนนะครับที่คุณปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ คุณอยากให้ความรักของพวกคุณนะมีความชัดเจนมากกว่านี้ทั้งเรื่องของโครงสร้างต่างๆทั้งเรื่องของการวางแผนต่างๆเพื่อความมั่นคงในชีวิตรักนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง ในช่วงนี้คุณมักจะต้องลงทุนในการหาเงิน ในการทำอะไรบางอย่างเนี่ยด้วยตัวของคุณเองนะครับไม่ค่อยจะมีหุ้นส่วนมีโอกาสที่จะสำเร็จแต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยมากๆต้องมีการเรียนรู้บวกกับการ ปรับ adapt จากวัฒนธรรมต่างประเทศเอาของคนอื่นเนี่ยที่คิดว่าดีเนี่ยมาปรับปรุงเป็นของตัวเองเนี่ยดูเยอะๆนะครับเพื่อให้เกิดไอเดียดีๆเนี่ย เพื่อให้ปรับให้สิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับตัวของคุณนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเสียเงินจากการเรียนรู้การก่อสร้างใหม่ๆและทำให้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยเดิมเนี่ยให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นความท้าทายทางการเงินของคุณเลยนั่นเองส่วนการเงินเนี่ยที่คุณมักจะประสบความสำเร็จก็คือการเงินที่มาจากการทำงาน บวกกับการใช้ไหวพริบรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านต่างๆของโลกใบนี้หรือของวัฒนธรรมที่มันต่างชาติต่างภาษาหรือระดับ สากลอีกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับชาวฉลูที่จะประสบความสำเร็จมากหรือประสบความสำเร็จน้อยเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยมันอยู่ที่จิตของคุณถ้าคุณจิตของคุณเนี่ยมีความเข้มแข็งและรู้เท่าทันการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของโลกใบนี้เนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินมากกว่าคนอื่นๆนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยเพื่อทำสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยให้มันสวยงามมากขึ้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จโดยเร็ว และประหยัดต้นทุนมากที่สุดและสามารถที่จะต่อยอด ทางการค้าหรือผลประโยชน์อย่างที่คุณต้องการได้เร็วที่สุดนั่นเองมุมถัดไปในเรื่องของการงานกันบ้าง คุณมักจะมีสไตล์ในการทำงานแบบว่าใช้สติปัญญาอันดีเลิศของคุณเนี่ย รวมกับความรู้ที่คุณพยายามอย่างเต็มที่เนี่ยรวมถึงความเข้าใจความฉลาดทันคนเนี่ยความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเนี่ยและความเชื่อมั่นในอุดมคติในความคิดของตัวคนเองเนี่ย รวมถึงในการเดินทางอยู่บ่อยๆเนี่ยและพยายามทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวเนี่ยและก็ตื่นรู้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยเฉพาะหน้าได้ดีเนี่ยทำการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงในสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยให้มันเกิดความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆและเกิดความหรูหราให้มากที่สุดนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า อาจจะดูแบบดูหรูหราแต่ติดดินหรือดูจับต้องได้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณมั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จด้านการงานอย่างที่คุณต้องการและพยายามอย่างที่คุณต้องการได้นั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานคุณเนี่ยที่คุณทุ่มเทลงไปเนี่ย ให้โด่งดังและประสบความสำเร็จเป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วไปนั่นเอง มุมถัดไปจะเป็นเรื่องของดาวเด่นดาวเด่นสำหรับชาวฉลูช่วงเวลานี้ก็คือเลข 5 และเลข 8 ในมุมภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองว่าคุณนั้นเป็นพวกที่ ติดความหรูหราใจคอกว้างขวางทะเยอทะยานเปิดเผย มีไหวพริบปฏิภาณที่ ดีกล้าทุ่มเทเพื่อสิ่งที่เป็นเป้าหมาย
จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีฉลูดูดวงช่วงวันที่ 22 มกราคม 2569 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ